สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่า Galaxy Note สอง เล็กเกินไปสำหรับคุณ และ Galaxy Note แปด ก็ใหญ่เกินไป bacidea มีรุ่นหนึ่งมาแนะนำครับ ตัวนี้ครับ Galaxy Mega 6.3 นะครับ ที่ผมแนะนำตัวนี้เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Galaxy เอส สี่ หลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องวัสดุเลยนะครับ จะมีการออกแบบลวดลายมาคล้ายกับ Galaxy เอส สี่ นะครับ รวมถึงการจัดวางปุ่มต่างๆ ก็คล้ายๆกับ เอส สี่ ขยายร่างนะครับ แล้วก็เริ่มดูจากทางด้านซ้ายเลยนะครับ เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ด้านขวาเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ส่วนด้านล่างเป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี นะครับ ไว้สำหรับชาร์จหรือว่าเสียบเข้าคอมนะครับ ด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟังแล้วก็เป็นพอร์ตอินฟราเรดนะครับสำหรับสั่งการเปิดปิดทีวีหรืออุปกรณ์นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องสเปคนะครับ ซี พี ยู เป็นของ Snapdragon สี่ร้อย นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นแบบ Dual Core หรือว่า สอง Core นะครับ ตัวตัวการ์ดจอนะครับเป็น Adreno สามศูนย์ห้า พื้นที่ก็มีมาให้อยู่ สิบหก กิกนะครับ แรม หนึ่งจุดห้า กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้าอยู่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Notification ก็จะเป็นลักษณะของ Android สี่จุดสองจุดสอง นะครับ จะมีการแบ่งหมวดเป็น สอง หมวดนะครับ ก็คือหมวดแจ้งเตือนปกตินะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการแจ้งเตือนทั้งหมดที่มีนะครับ ก็จะมี สอง หมวดใหญ่ๆ สามารถปรับแต่งเองได้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งย้ายได้ อย่างนี้ครับ ลูกเล่นต่างๆของกล้องก็จะเป็น ยู ไอ แบบ Galaxy เอส สี่ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต่างก็คือจำนวนโหมดที่ให้เลือกใช้งานจะมีน้อยกว่า Galaxy เอส สี่ แต่ว่าโหมดหลักๆจะมีมาให้ครบนะครับ ทั้ง Beauty Face Best Shot Continuous Shot เอช ดี อาร์ Panorama Sport Night มีครบนะครับ แล้วก็ระหว่างการบันทึกวิดีโอนะครับ สามารถ pause เพื่อหยุดชั่วคราว แล้วก็ทำการอัดต่อได้ หรือถ่ายภาพนิ่งระหว่างการอัดวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า Setting นะครับ จะถูกจัดเรียงเป็น สี่ หมวดใหญ่ๆนะครับ ก็คือ Connection My Device Account แล้วก็ More นะครับ ส่วนของ Connection ที่น่าสนใจก็มีตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับ รุ่นนี้สามารถทำ S-Beam กันได้ระหว่างเครื่องของตัว Galaxy ด้วยกันนะครับ My Device ตัวนี้ก็ที่น่าสนใจก็จะมีตรง Lock Screen นะครับ ก็คือเราสามารถเปิดใช้งาน widget หลายๆ widget ได้ในหน้า Lock Screen ก็เป็นความสามารถของ Android สี่จุดสอง นะครับ ตรงนี้ หรือว่าจะไม่เปิดก็ได้ เพราะว่าบางคนไม่ชอบนะครับ สามารถทำ shortcut หน้าจอได้ ก็คือปกติ lock screen เนี่ยมันจะโล่งๆไม่มีอะไรให้เลือกใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดตัว shortcut เนี่ยตรงด้านล่างหน้าล็อกก็จะมี shortcut ให้เลือกใช้งาน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ แบบปกติจะไม่มี shortcut นี้เปิด shortcut นะครับ นี่นะครับ มี shortcut ให้เลือกใช้งานได้ สามารถลากขึ้นมาเพื่อเข้าไปหาแอปที่ต้องการได้เลย แล้วก็นอกจากนี้มันก็จะมีโหมดใช้งานมือเดียวนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่มาก ฉะนั้นเวลาพิมพ์อาจจะไม่ถนัด ก็จะมีโหมดใช้งานมือเดียว โดยแป้นพิมพ์มันจะเล็กลง แล้วก็สามารถเลื่อนตำแหน่งซ้ายขวาอย่างนี้ได้ หรือถ้าเกิดไม่ชอบ ชอบให้มันเป็นแบบใหญ่เต็มเต็มจอเลยก็ได้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ samsung ก็คือตัวการโทรแบบเห็นหน้านะครับ เพราะว่าความสามารถเดิมๆของ Android เนี่ยไม่สามารถโทรแบบเห็นหน้าได้นะครับ แต่ samsung มีนะครับ ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นโดยปกติแล้วต้องโทรผ่านแอปอย่างเช่น Tango หรือว่า Skype นะครับ ถึงจะเห็นหน้าได้ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าน่าสนใจก็คือตัว Group Play นะครับ มีไว้เพื่ออะไร Group Play มีไว้สำหรับการที่เราจะแชร์ข้อมูลระหว่างเครื่องเรากับเครื่องเพื่อนในระยะนะครับ เพื่อที่จะใช้เปิดเพลงเดียวกัน รูปเดียวกัน หรือว่าเอกสารเดียวกัน หรือว่าเล่นเกมเกมเดียวกันก็ได้นะครับ วิธีใช้ก็คือว่าเราเอาเครื่องของเราเนี่ยไปแตะหรือว่าไปแชร์ข้อมูลกับเพื่อนปุ๊บ หลังจากที่เราเปิดเพลงไหนก็ตาม เครื่องเพื่อนก็จะเปิดด้วย หรือเรากดหยุดเพลง เครื่องเพื่อนก็จะหยุดด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Watch On นะครับ ตัวนี้พูดง่ายๆก็คือทำหน้าที่เป็นรีโมทนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดใช้งานครั้งแรก มันจะมีให้เราตั้งค่าการเชื่อมต่อกับทีวีหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้ว มันก็จะมีรีโมทให้เราเลือกใช้งานได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเปลี่ยนช่อง ในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ ก็จะมีลูกเล่นเล็ก ๆ ก็คือว่าในหน้า Preview เนี่ยวิดีโอจะมีการขยับให้ดูนะครับ จะไม่ใช่เป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ในการดูวิดีโอเนี่ย เราสามารถทำเหมือนตัว Galaxy Note สอง ได้นะครับ หรือว่าตัว เอส สี่ ก็คือมีตัวระบบ Air View นะครับ โดยการที่ว่าเราสามารถทำนิ้วลอยอย่างนี้ได้ แล้วมันจะ preview ให้ดูกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นจอเล็กออกมา สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ หรือว่าจะย่อขยายก็ได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าส่วนอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจก็คือตัว blocking mode นะครับ อันนี้พูดง่ายๆก็คือการบล็อกนั่นเองครับ ต้องการในช่วงเวลาที่เราต้องการพักผ่อนไม่ต้องการให้ใครรบกวน แล้วก็สามารถเปิด blocking mode ขึ้นมาได้นะครับ มันจะทำการปิดการแจ้งเตือน แต่ว่าเครื่องยังเปิดใช้งานอยู่นะครับ แต่เราก็สามารถเลือกได้เช่นกันว่า โอเค ในเวลาพักผ่อนของเราเนี่ย เราต้องการปิดการแจ้งเตือนยกเว้นเพื่อนคนไหนบ้าง เราก็สามารถตั้งเปิดได้นะครับ แล้วก็โหมดที่มีมาตลอดก็คือตัว power saving นะครับ ก็คือประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับการเดินทางไปข้างนอกนะครับ แล้วก็มันจะทำการปิดการใช้งาน ซี พี ยู หรือว่าลดแสงหน้าจอตามที่ควรจะเป็นนะครับ เพื่อให้อายุแบตอยู่ได้นานขึ้น Gesture and Motion ตัวนี้ก็จะเป็นการ สั่งการเครื่องด้วยท่าทางต่างๆนะครับ เช่น การคว่ำเครื่องลง คว่ำถ้าเกิดเราเปิดเพลงอยู่หรือว่ามีสายโทรเข้านะครับ คว่ำเครื่องลงมันทำการปิดเสียงนะครับ หรือว่าต้องการจับภาพหน้าจอ ก็สามารถลากมือทำมือตั้งอย่างเงี้ยครับ ลากผ่าน มันก็ทำการจับภาพหน้าจอให้ ส่วนต่อมาที่ว่าถอดแบบมาจากตัว Galaxy เอส สี่ นะครับ ก็คือตัว AirView ที่เราเคยเห็นโฆษณาว่าสามารถเอานิ้วลอยๆอยู่บนเครื่องไม่ต้องแตะหน้าจอนะครับ ก็คือลอยๆไว้ประมาณแบบประมาณเท่าที่ลองทดสอบนะครับ ให้ลอยอยู่ประมาณ เจ็ด มิลครับ มันสามารถทำการ preview ตัวอย่างขึ้นมาให้ดูได้ นอกจากนี้ทาง Samsung ยังใส่แอปต่างๆมาให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว S Memo S Planner S Translator S Voice Samsung App Samsung Link หรือว่าตัว Story Album ก็มีมาให้ครบนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าถอดแบบมาจากรุ่นพี่อย่างตัว เอส สี่ เลยนะครับ ตัว S Memo เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่เคยใช้นะครับ มันก็คือการโน้ต แต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถ sync เชื่อมข้อมูลข้ามระหว่างตัว Galaxy ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเกิดผมโน้ตในเครื่องนี้ ผมสามารถจะเปิดในตัว เอส สี่ หรือว่าบน Note แปด ได้นะครับ ตัว S Planner ก็เป็นการปรับปรุงปฏิทินให้สวยงามและก็น่าใช้มากขึ้นนะครับ มีการแบ่งแท็บต่างๆ เป็นปี เดือน สัปดาห์ วัน list หรือว่าตัว task หรือว่า to do นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เท่าที่ผมลองมาก็ถือว่าลื่นพอสมควรนะครับ ก็ไม่มีกระตุกอะครับ แต่ว่าจะมีบางเกมอย่างเช่นตัว Dungeon Hunter เนี่ย ก็จะมีหน่วงๆบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เกมอื่นเท่าที่ลองก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าลื่นเลยครับ แล้วก็เสียงของเครื่องนี้ก็ถือว่าดังมากนะครับ จะเปิดทดสอบให้ดูสำหรับเกม Dungeon Hunter ที่ผมบอกว่าหน่วงนะครับ มันหน่วงขนาดไหนก็ลองพิจารณาดูตามนี้นะครับการวิ่งมันจะมีการหน่วงๆกระตุกนิดๆนะครับ แต่ก็เล่นได้ลื่นไม่มีปัญหานะครับ โดยรวมผมคิดว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในงบที่ไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคนที่ชอบมือถือจอใหญ่แล้วก็ ใช้สำหรับการ entertain เป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้ามือถือไซส์นี้ใช้เป็นโทรเป็นหลักผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยขนาดเครื่องที่มันใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยกรัมนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่สำหรับความใหญ่ของมันก็ทำให้เราสามารถดูหรือว่ามองอะไรได้สะดวกขึ้นเล่นเกมได้ง่ายขึ้น เข้าเว็บได้สะดวกนะครับ ดูหนังได้เต็มตา แล้วก็พกพาได้ไม่ยากเกินไปเหมือนกับตัวโน้ตแปดนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ